คอร์สนี้ค่อนข้างจะเปิดกว้างให้กับทุกคน เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีพื้นความรู้ทางเคมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น ตัวที่ชัดเจนสุดก็คงจะเป็น สำหรับนักเรียนนะครับที่อยากจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย ก็สามารถดูเอาเนื้อหาเหล่านี้เนี่ยไปใช้ในมหาวิทยาลัยได้ แล้วก็รวมไปถึงนิสิตนักศึกษานะครับในปีต้นๆนะครับอย่างเช่นปี1เนี่ยก็จะสามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดนะครับในการเรียนระดับสูงขึ้นไปได้ด้วย แต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวเนื้อหาเองอย่างที่บอกครับว่ามันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราในชีวิตประจำวันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจทางด้านเคมีนะครับก็จะสามารถเข้ามาดูเนื้อหาแล้วก็ทำความเข้าใจเพื่อที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ ต้องบอกว่าสารอินทรีย์กับโพลิเมอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา จริงๆต้องบอกว่าเกือบทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราเลยเนี่ยเป็นสารอินทรีย์เกือบทั้งหมด ยกเว้นพวกโลหะกระจก แต่นอกนั้นเป็นสารอินทรีย์หมดนะครับหรือไม่บางทีก็เป็นโพลิเมอร์ ตัวอย่างง่ายๆเลยครับอย่างเช่นเสื้อนะครับเสื้อตัวเนี้ยนะครับก็เป็นโพลิเมอร์เป็นใยสังเคราะห์เนาะแล้วก็แม้กระทั่งตัวเสื้อนอกตัวนี้นะครับก็เป็น cotton ซึ่งก็เป็นเส้นใยจากธรรมชาติ แล้วก็ผิวพรรณผิวหนังเราเองอย่างเงี้ยนะครับเป็นโปรตีนซึ่งก็เป็นกลุ่มโพลิเมอร์เหมือนกัน คราวนี้ถ้าเป็นสารอินทรีย์เนี่ยเราก็อาจจะรู้จักเยอะแยะเลยนะฮะตัวอย่างง่ายที่สุดก็คือเป็นพวกกลุ่มยานะครับยาที่เรารับประทานกันนะครับเพื่อรักษาโรคต่างๆ ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดก็จะเป็นสารประกอบอินทรีย์ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจถึงโครงสร้างนะครับเราก็จะสามารถเข้าใจถึงการทำงานของสารอินทรีย์แต่ละชนิดนะครับแล้วก็เข้าใจถึงสมบัติไม่ว่าจะเป็นสมบัติทางกายภาพหรือทางเคมีนะครับเราก็จะอธิบายได้ว่าเอ๊ะ สารแต่ละชนิดหรือโพลิเมอร์แต่ละชนิดเนี่ยมันเหมาะหรือไม่เหมาะที่จะทำอะไรได้บ้าง อย่างน้อยเนี่ยเราก็รู้ว่าโอเคถ้าเราใช้พลาสติกหรือใช้โพลิเมอร์ตัวไหนมันเหมาะกับงานไหน อย่างเช่นเราใช้ในพวกจะใส่อาหารที่มีความร้อนสูง พวกแกงร้อนๆเนี่ยควรจะใช้พลาสติกประเภทไหนหรือถุงประเภทไหนอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจถึงองค์ประกอบของสารเคมีเข้าใจโครงสร้างของเขาอธิบายเขาได้นะครับเราก็จะสามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่อยู่รอบๆตัวเราได้อย่างเหมาะสมนะครับ